วันนี้ณมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรีเป็นประธานในงานครบ100 ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และได้บรรยายพิเศษเรื่อง พลังราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยจัดขึ้นเป็นเวลา 4 วัน เพื่อเฉลิมฉลองผลงานการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง ในแต่ละวันมีการแสดงผลงานและกิจกรรมต่างๆ ที่เน้นจุดเด่นในด้านแต่ละด้านของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้แก่ ด้านการผลิตและพัฒนาครู ด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านวิชาการและวิจัย และด้านศิลปวัฒนธรรม เครือข่าย และศิษย์เก่า ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมเพื่อประสานประโยชน์ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย หน่วยงานในพื้นที่ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาสังคม รวมทั้งองค์กรวิชาการระดับภูมิภาค ระดับชาติ และนานาชาติ เพื่อเผยแพร่ผลงานของคณาจารย์ และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาทิ CMRU International Symposium 2024 on Sustainable Community Development for the Next Century Success Showcases และผลงานการน้อมนำศาสตร์พระราชาไปปรับใช้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรมมาตลอด 1 ศตวรรษ